ใครเห็นก็ตกใจ น้องออก้าถอดหมวกออกมาพร้อมเลือดไหลอาบหน้า ลูกไม้หล่นใต้ต้นจริงๆค่ะสำหรับน้องออกัส ลูกชายของเปิ้ลนาครจูนกษมาที่แสดงความสามารถ จนคว้าแชมป์เจ็ตสกีโลกมาแล้วเราจะเห็นว่าพ่อเปิ้ลแม่จูนสนับสนุนลูกเต็มที่ คอยผลักดันและเชียร์ทุกสนามเผยความประทับใจแชร์บรรยากาศแข่งเจ็ตสกีอยู่บ่อยครั้งในโลกออนไลน์ แต่ล่าสุดเมื่อพ่อเปิ้ลโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว @เปิ้ลนครเผยจังหวะที่น้องออก้าถอดหมวกออกมา ทุกคนต่างตกใจเพราะเลือดไหลเต็มจมูก โดยพ่อเปิ้ลระบุแคปชั่นว่า เหงื่อและเลือดจากสิ่งที่ทุ่มเท เป็นเรื่องที่นักกีฬาทุกคนคุ้นชิน เข้าใจตรงกันนะทุกคนอ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรายังคงเดินหน้าต่อไปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพื่อชาติเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนักกีฬาทีมชาติไทย @นากรา_T666 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสมาคมเจ็ตสกีแห่งประเทศไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมการกีฬาแห่งประเทศไทยงานนี้คนบันเทิงและแฟนคลับต่างตกใจหนักมากและคอมเมนต์ชมความเก่งของน้องจำนวนมาก